คำถามที่สำคัญที่สุดและในความเป็นจริงมันก็สำคัญกว่าที่แถลงการด้วยซ้ำไปที่นักข่าวถามในประเด็นว่าตอนนี้ประชาชนอยากรู้แล้วแหละว่าคุณไม่อยู่กับก้าวไกลคุณให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านแต่ประเด็นคือว่าและพรรคที่คุณจะจับด้วยเนี่ย
ครับ อืม อืม คือใคร
มันชื่อพรรคอะไรบ้างอ่ะ
เออ อะไรบ้าง
ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยนะครับโหโอ้โหหมอชลน่านนี่ตอบแบบอย่างมั่นใจมากเลยฮะ
อืม ฮะ
ตอบอย่างมั่นใจมากเลยว่ารอฟังแถลงพรุ่งนี้ฮะ <laughs> มั่นใจนี่มั่นใจมาก
รอก่อน รอก่อนรอก่อน
รอก่อนเมื่อถามย้ำกับหมอชลน่านว่าจะมีพรรคสองลุงหรือไม่
เออ เออ
หมอชลน่านตอบแบบชัดเจนเลย
ว่า
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้บอก
นี่ขนาดถามว่ามีมีพรรคลุงหรือเปล่านะ ยังให้รอวันพรุ่งนี้เลยนะเนี่ยทำไมเขาไม่บอกให้รอหลังเลือกตั้งไง
เออ โอ้ยมันเลือกตั้งไปแล้วไง
เหมือนคราวก่อนน่ะคราวก่อนก็บอกว่าให้รอหลังเลือกตั้ง แล้วเดี๋ยวจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ่า ใช่
นี่ก็หลังเลือกตั้งแล้วนะ
แต่อันหนึ่งที่สามารถจะยืนยันได้เนี่ยคือเพื่อไทยและคุณเศรษฐายืนยันว่าหากพรรคใดจะเข้าร่วมรัฐบาลจะต้องไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนี้รู้วันนี้เลย
โอ้ โอ้ยรู้วันนี้เลย
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้เลย
ครับผม